สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะทุกคน แม่ลูกพาลุยก็พามาเดินตลาดจริงใจนะคะทุกคน ตลาดจริงใจนี่ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นนะคะทุกคน ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ ตลาดจริงใจหรือว่าตลาดเจเจนะคะทุกคน ในรอบ 1 ปีนะคะ ที่เราได้มาเดินที่ตลาดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน และแล้วก็สิ่งที่เราเดินมาอยู่เนี้ยเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า ของเล่น ที่รัดผม มันเยอะแยะมากๆ แล้วก็ตอนที่เรามานี่ก็ประมาณเที่ยงนะคะทุกคน แดดร้อนมากค่ะ ทุกคนสังเกตดูรอบๆข้างนะคะทุกคน จะมีแต่ต่างชาติเท่านั้นนะคะทุกคน คนไทยอาจจะน้อยมากนะคะทุกคน มาตลาดที่นี่ เพราะว่าจะมีคนจีน เกาหลี ฝรั่งนี้ก็คือเยอะมากนะคะทุกคน นี่ก็อยู่ใจกลางเมืองของเชียงใหม่เลยนะคะทุกคน อยู่ใกล้ๆตลาด อยู่ใกล้ๆโลตัสคำเที่ยงนะคะ ถ้าใครที่อยากมาเที่ยวมาเดินชิลๆนะคะทุกคน แล้วก็มีของกินมากมายนะคะทุกคน แล้วเราก็ที่สิ่งที่เราเดินมานี่ก็เราเดินอ้อมมานะคะทุกคน จะค่อนข้างหาที่จอดรถยากนะคะทุกคน หลายๆคนเห็นเขามาส่งแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย หลายๆคนก็มารับเอาอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ที่เราเดินเข้ามานี่ก็จะเป็นสิ่งที่เขาขายผักนะคะทุกคน มีทั้งผักและผลไม้นะคะ นี่โซนนี้จะมีผักผลไม้ ผักต่างๆนานานะคะทุกคน สิ่งที่ข้างหน้าที่เราจะเดินไปก็คือ นี่นะคะทุกคน คนมาเดินชมกันเยอะแยะ แล้วก็จะมีเมี่ยงคำอย่างนี้นะคะทุกคน นี่จะมีผักปลอดสารพิษนี่นะคะทุกคน มีหลากหลายอย่างมากๆ เห็ดหลินจือนะคะทุกคน เขามาออกงาน คล้ายๆกับแบบว่ามาขายที่นี่เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ร้านค้านะคะ มีผลไม้ มีของกินของคาว ของหวาน นี่นะคะ ตลาดจริงใจ แล้วก็มีเขามาร้องเพลงด้วยนะคะ อันนี้น่ากินมากๆนะคะทุกคน ขนมปัง นี่ก็คือน้ำต่างๆนานานะคะทุกคน นี่เราก็ได้กินแล้วนะคะทุกคน เราเดินมาค่อนข้างเหนื่อยแล้ว เราก็จะซื้อน้ำมะพร้าว นี่ทุกคนน่ารักมาก เขาใช้เชือกแบบมัดเอาแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะกินน้ำมะพร้าวค่ะ คนอื่นเขาก็ จะมีน้ำใบบัวบก น้ำลำไย แล้วก็เก้ฮวยอย่างนี้นะคะทุกคน มีเยอะมากๆ แล้วก็ ส่วนน้องก็ถ่ายให้แม่อยู่เพราะว่าเขาก็ถามนะคะ อีกท่านหนึ่งกินน้ำอะไรเลยครับงี้นะคะทุกคน คุณลุงมันถามเอามา เรามาด้วยกันนะคะสองคน แล้วก็กินแก้วเหลือพอนะคะทุกคนเราไม่กินเยอะ ให้น้องถ่ายให้ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนี่ ได้หัวบ้าง ได้กระเป๋าบ้าง แล้วก็ได้แล้วนะคะทุกคนชิม ชื่นใจ ชื่นใจสุดๆนะคะทุกคน แล้วเราก็เดินต่อนะคะ คือ เราก็จะเดินไปทางที่เขาขายอาหารอีกนะคะทุกคนให้น้องชิมก่อนนะคะ เป็นไงบ้างน้องบอลน้องบอลบอกว่าชื่นใจมากครับแม่ ก็ให้ถ่ายให้แม่แป๊บเดียวนะคะทุกคน สิ่งที่เราชี้ไปเราก็อยากกินแหละ แต่น้องไม่เอาด้วยนะคะ ทุกคนเรากินคนเดียวมันไม่หมดนะคะ แล้วก็มาเจอที่เขาจะถ่ายรูปพอลีเราก็ต้อง หลบให้เขานะคะ เพราะว่าเขากำลังจะถ่ายรูปอยู่ เพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่พอดีนะคะ ทุกคน คนค่อนข้างเยอะนะคะ คน โอ้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเชียงใหม่ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วเราก็จะพาน้องเดินไปนะคะ ทุกคน ถามน้องว่าน้องอยากกินไหมไข่นกกระทา แล้วน้องบอกว่าไม่เอาครับ น้องไม่เอาอะไรเลยค่ะทุกคน แล้วก็เดินต่อนะคะ โอ้กว้างมากๆนะคะ ทุกคน นี่สาวๆสวยๆนะคะ ทุกคนเขาก็มา เยอะแยะมากมายเลย แล้วเราก็ถามว่า น้องเหนื่อยไหม พอดีว่าน้องขี้เกียจเลยนะทุกคน น้องก็บอกว่าถามอะไรกินอะไรไหม ไม่เอาอะไรเลยค่ะทุกคนไม่เอาอะไรเลย แต่ก็เดินตามแม่ไปนะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากๆ เขานั่งกินกันเต็มเลยนะคะ ทุกคน หลายๆคนอาจจะบอกว่าเรามาเดินที่นี่ แล้วก็ต้องมาซื้ออะไรกินที่นี่เอาอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่นี่ก็ของกินค่อนข้างเยอะ จะมีหมูทอด หรือว่ากับข้าวที่เขาทำแบบใหม่ๆสดๆก็มีนะคะ นี่ก็มีที่ถ่ายรูปสำหรับ มุมนี้ก็สวยนะคะ ทุกคน นี่หลายๆคนก็นั่งมานั่งถ่ายรูปกันเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มานั่งถ่ายเหมือนเขานะคะ จะไปรอดได้ยังไงล่ะคะทุกคน แล้วก็ให้น้องนะคะ น้องก็นั่งเหมือนเศร้ามากเลยชีวิตนี้ไม่มี ชีวิตชีวาไม่มีแบบ ตื่นเต้นอะไรเลยนะคะ ทุกคนดูนาง แล้วเราก็เดินต่อนะคะ สิ่งที่เราจะเดินเข้าไปนี่ก็คือ จะเป็นรูปถ่ายเขามาออกงานคล้ายๆกับแบบว่าอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราก็ไม่รู้นะคะ ตอนแรกเขาก็เขียนไว้แล้วแหละว่าห้ามนำสัตว์และอาหารเครื่องดื่มเข้าไปข้างใน ไอ้น้องบอลก็ถือเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนเราไม่ได้สังเกตนะคะ เพราะว่าน้องเข้าไปก่อน นี่นะคะ ทุกคนเราก็เปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ เป็นกระจกนะคะ แล้วก็เข้ามาดูข้างใน โอ้โห เขาวาดได้สวยมาก คือเขาวาดได้เก่งมากจริงๆนะคะ ทุกคนนี่ข้างหลังนี่รูปที่เขาวาดนะคะ น้องก็เดินไปอีกมุมหนึ่งแม่ก็มาอีกมุมหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องอยากกลับบ้านค่ะทุกคน เป็นอะไรกันนักหนาไปเดินแป๊บเดียวทำไมถึงอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านมากเลย รูปภาพนี้ก็สวยมากนะคะ ทุกคนเราชอบมากเลย นี่ แล้วเราก็หัน ตอนแรกเราก็หันหน้ามาหาน้องบอล น้องบอลเอาน้ำไปวางไว้ตรงนั้นทำไมนะ นี่นะคะ ทุกคนภาพนี้ก็สวย ภาพนี้ก็สวยมาก เราชอบมากเลยอ่ะเนี่ยทำไมเขาเก่งจัง นี่นะคะโฟกัสมาที่น้องนะคะ น้องเอาแก้วน้ำไปวางไว้แล้วนะคะ ทุกคนจะมีน้องๆเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูนะคะ เขาบอกว่าห้ามนำของกินหรือว่าอะไรเข้ามาข้างในอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาให้เอาเข้ามาอยู่แต่เขาจะทำโต๊ะวางไว้สำหรับวางของกินของน้ำดื่มนี้นะคะ ทุกคนนี่อันนี้ <laughs> โอ้โหมีความสุขมากเลยนะคะหัวเราะกันใหญ่เลย น้องก็เดินชมอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนถามน้องว่าน้องชอบไหมก็คงไม่ชอบอะไรเดินไปงั้นแหละค่ะ เพราะว่าไปเจอของที่ไม่ชอบก็เลยประมาณนี้ค่ะนี่เดินหมุนไปหมุนมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนณตรงนี้ก็มีท็อปด้วยนะคะ มีท็อปให้ช้อปปิ้งอยู่ข้างในเราก็ออกมาจากท็อปแล้วนะคะ แล้วก็มาถ่ายตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน ดูสิวเต็มหน้าเลยนะคะบ่าวน้อยของเรา แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนดูสิ มีแต่ต่างชาติเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้น้องกินเลยนะคะ แก้วเดียวก็พอค่ะสองคนแม่ลูก <laughs> เพราะว่าเรากินข้าวไปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้ประมาณนี้ เนี่ยชอบมากๆเลย แก้วน้ำของเขาอ่ะไม่ได้ใช้แบบถุงอะไรนะคะ ทุกคนที่หิ้วอ่ะ เขาใช้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดีมากน้ำเย็นมาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย.